มาแล้วครับ ขบวน หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็ทดสอบอีกวันนะครับ วันนี้เอา QSY ห้าสอง ห้าสองสามหก นะครับ มาทดสอบนะครับ โคราช ขอนแก่นนะครับ มาทีหลัง สี่สามหนึ่ง นะครับ กำลังจะผ่านแถวแถวบ้านหนองเมืององค์นะครับ โหขนาดกลางวันนี่ไฟสว่างจ้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะครับ ห้าโมง ห้าโมงครึ่ง อ่า ไปแล้วครับ โอ้ เงียบกริบเลยนะครับ ทั้งเสียงเครื่อง ทั้งเสียงล้อกระทบราง เงียบกริบนะครับ <laughs>